สวัสดีครับ Autoinfo Online วันนี้เราก็ได้มาทดลองขับรถที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานนะครับนั่นคือ ORA Good Cat ไม่ธรรมดาเพราะนี่คือรุ่นประกอบในประเทศที่เขาเพิ่งพาเราไปชมการเปิดตัวและชมโรงงานของ Great Wall Motor กันถึงที่เลยนะครับมาวันนี้เราได้มาลองขับกันแล้วนะครับผม คันที่อยู่ข้างหน้าผมเนี่ยเป็นรุ่นที่ผมเชื่อว่ามีความคุ้มค่ามากกว่าเดิมมากนะครับแม้เขาจะเป็นรุ่นเริ่มต้นก็ตามใช่ไหมครับนี่คือ ORA Good Cat รุ่น Pro ครับผมจุดเปลี่ยนแปลงของรุ่น Pro เนี่ยในรุ่นประกอบในประเทศนะครับเขาจะใช้แบตเตอรี่เท่ากับรุ่น Ultra และเท่ากับรุ่น GT ด้วยนะครับผมนั่นคือแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนฟอสเฟตความจุ 57.1 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับผมผลลัพธ์คือรถคันนี้สามารถแล่นได้ไกลถึง 480 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC นะฮะนี่คืออีกหนึ่งความคุ้มค่าที่น่าสนใจมากๆสำหรับ ORA Good Cat รุ่น Pro นะครับผมเขามีจุดเด่นอะไรบ้างสำหรับรุ่น Pro นะครับมาดูกันเลยครับ ครับหลังจากที่ผมเคยได้ review รุ่น Ultra แล้วพอมาดูรุ่น Pro เนี่ยผมอยากจะบอกว่านี่คืออีกจุดหนึ่งของความคุ้มค่าเพราะว่าตัวถังของเขาแทบไม่ต่างจากรุ่น Ultra เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าทรงกลม LED แบบนี้รวมถึงตัวเลือกของสีตัวถังเนี่ยเดิมเขาจะแยกแยกกันใช่ไหมครับว่าสีโทนเดียวสี two-tone แต่เขาบอกตอนนี้สามารถเลือกได้เท่าเทียมกันแล้วไม่ว่าจะเป็นรุ่น Pro หรือรุ่น Ultra ก็เป็นอีกหนึ่งความคุ้มค่าที่ดีมากนะครับผมส่วนเส้นสายเนี่ยเขาเป็นว่าสไตล์ Retro Futuristic นั่นคือย้อนยุคแต่ก็ผสมความทันสมัยด้วยฉะนั้นรุ่น Pro เนี่ยล้อแม็กเขาก็ให้ 18 นิ้วเท่ากับรุ่น Ultra เพราะฉะนั้นใครที่ซื้อรุ่นพื้นฐานแล้วเนี่ยรูปทรงโดยรวมเนี่ยผมเรียกว่าหล่อเหลาไม่แพ้ตัวท็อป Ultra เลยทีเดียวนะครับแต่ว่าเขาก็มีจุดแตกต่างอยู่บ้างอย่างตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเห็นว่าจะเป็นจุดชาร์จไฟฟ้าใช่ไหมครับรุ่น Pro เนี่ยโอเคสามารถชาร์จไฟได้ AC DC ตามปกตินะครับแต่เขาจะไม่มีระบบ V2L หรือว่า Vehicle to Load มาให้นั่นคือการจ่ายไฟฟ้าสู่เครื่องใช้ไฟฟ้าภายนอกเนี่ยจะอยู่ในรุ่น Ultra และรุ่น GT เท่านั้นอ่ะก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าคุณสมบัติบางอย่างอาจจะหายไปแต่ว่าอย่างที่บอกไปแล้วจำได้ไหมครับเมื่อกี้ว่ารถคันนี้ขับได้ไกล 480 กิโลจากเดิม 400 กิโลมากกว่าเดิมถึง 80 กิโลแบบนี้ผมว่านี่เป็นคุณสมบัติที่สำคัญมากของรถยนต์ไฟฟ้านะนั่นคือขอให้ขับได้ไกลไว้ก่อนนะฮะอย่างอื่นไม่เป็นไรแต่ว่าขับได้ไกลแบบนี้ราคาย่อมเยาแบบนี้นี่แหละครับความคุ้มค่าของรุ่น Pro ครับ เอาละไปดูส่วนท้ายของตัวรถก็ยังเหมือนเดิมสไตล์ ORA Good Cat นะครับก็ไฟเขาจะเป็นทรงแนวนอนแบบนี้ กระจกบานท้ายไม่มีที่ปัดน้ำฝนมาให้นะเพราะเขาจะเห็นว่ามันมีขนาดเล็กเลยไม่ได้ให้มานะโอเคนะแล้วก็โลโก้แรงต่างก็เหมือนรุ่นนำเข้านะครับรูปทรงที่น่ารักดีโค้งมนแบบนี้ ประตูบานท้ายยังคงเป็นแบบเปิดธรรมดาไม่ใช่เปิดปิดด้วยไฟฟ้าต้องเป็นรุ่นท็อปๆขึ้นไปนะผมแต่จุดสังเกตเนี่ยผมพบว่าการประกอบโดยรวมเนี่ยทำได้ดีมากเพราะอย่าลืมว่านี่คือรุ่นประกอบในประเทศบางคนสงสัยว่าเอ๊ะประกอบในประเทศคุณภาพการประกอบจะเป็นไงผมดูแล้ว จุดเชื่อมต่อต่างๆนะฮะแล้วก็อุปกรณ์ต่างพลาสติก หรือว่าแม้กระทั่งพรมของที่เก็บสัมภาระท้าย หรือว่าที่เก็บของนะครับทุกอย่างนี่ดูแน่นหนามั่นคงดีมากนะครับตัวเบาะก็หุ้มด้วยหนังอย่างดีนะครับผมเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นรุ่นนำเข้า หรือว่ารุ่นประกอบในประเทศคันนี้ก็ตามคุณภาพยังดีเหมือนเดิมตามสไตล์ ORA ครับ โอเคดูภายนอกรอบคันก็มาดูภายในตัวรถกันบ้างนะครับ ก็อย่างที่ว่านะครับว่าภายในเขาก็มีความแตกต่างออกไปนะครับผมว่าเขาเดิมจุดนี้เนี่ยเขาจะเป็นจุดติดตั้งของแป้นหมุนนะครับ ปุ่มหมุนสำหรับระบบเปลี่ยนโหมดเกียร์ต่างๆนะครับแล้วก็ใช้งานระบบเบรกมือไฟฟ้าอะไรต่างๆเขาไม่มีอีกแล้วเป็นที่วางของนะครับ เพราะว่านี่คือรุ่นเริ่มต้นรุ่น Pro นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูคัน Ultra ในภายหลังนะครับว่าเขาจะเป็น รุ่นท็อป Ultra และ GT เนี่ยเขาจะเป็นที่ชาร์จมือถือแบบไร้สายนะครับแต่ว่าถ้ารุ่น Pro เนี่ยจะไม่มีก็ถือว่าเป็นที่วางของวางมือถืออะไรกันไปนะครับผมแต่ว่ารูปทรงเขาก็จะเปลี่ยนไปนะครับปุ่มต่างๆที่ใช้งานตรงนี้เช่นระบบเบรกมือไฟฟ้าก็จะมาอยู่ในหน้าจอแทนนะครับผมแน่นอนว่าพอแป้นหมุนเปลี่ยนระบบเกียร์เขาไม่มีแล้วเขาไปอยู่ตรงไหนฮะนี่นะเขามาอยู่ข้างๆนี้แทนนะฮะคือลักษณะเป็นเหมือน ก้านเกียร์เขาเรียกว่าก้านเกียร์ก็ได้นะดูแล้วเนี่ยผมว่าชวนให้นึกถึง Mercedes-Benz อะไรก็ว่าได้นะครับว่าอยู่ตรงนี้บ้างเนี่ยบางคนก็อาจจะต้องทำความคุ้นเคยนิดนึงแต่ผมเชื่อว่าถ้าท่านใช้งานก้านเกียร์นี้จนคุ้นเคยได้แล้วเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนเกียร์ได้คล่องแคล่วกว่าการเปลี่ยนด้วยคันเกียร์หรือแป้นหมุนเดิมด้วยซ้ำนะเพราะเราสามารถเปลี่ยนเกียร์ได้หลากหลายรูปแบบด้วยมือข้างเดียวนะคุณจะถอยมาหรือว่ามือข้างจะถือมือถือหรือว่าอยู่ที่เบาะข้างๆก็ตามนะท่านก็สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้นะครับลักษณะผลักขึ้นเพื่อเป็นเกียร์ R ผลักลงเป็นเกียร์ D เดินหน้านะครับผมแล้วก็ กดตรงหัวเกียร์คันเกียร์แล้วถึงจะเป็นเกียร์ P นะครับผมนอกจากนี้เขามีโหมดเข้าเกียร์ว่างด้วยคือเกียร์ N ก็มีแต่ว่าต้องกระทำในหน้าจอนะเขาจะมีโหมดมาให้นะบอกว่าใครต้องการเข้าเกียร์ N เพื่อจะเลื่อนรถเป็นระยะทางสั้นๆก็สามารถเลือกได้เช่นกันเขาจะมีขั้นตอนอธิบายละเอียดอย่างในหน้าจอนะครับผมสามารถใช้งานได้ไม่ยากเกินไปแต่ขอแนะนำว่าเกียร์ N นี้เพื่อเลื่อนรถในระยะสั้นๆเช่นการจอดรถจะดีกว่านะครับไม่เหมาะสำหรับการแบบลากรถหรือว่า เป็นระยะทางยาวๆเนี่ยเพราะถ้าเป็นลักษณะนั้นผมว่าเราขึ้นสไลด์ออนจะดีกว่าเนาะนี่พูดถึงว่าเฉยๆนะครับผมก็โอเคครับการตกแต่งโดยรวมนอกนั้นตัวนี้ไม่มีปุ่มอีกแล้วแต่ว่าตัวนี้ผมพบว่าปุ่มต่างๆยังเหมือนเดิมนะฮะเคลือบโครเมียมอย่างดีนะครับปุ่มเป็นระบบปรับอากาศแล้วก็ไล่ฝ้าอะไรต่างๆแล้วก็ถุงไฟฉุกเฉินนะครับผมทีนี้ระบบแอร์ยังเหมือนเดิมนะฮะหลายอย่างจะไปอยู่บนหน้าจอนะครับเราก็ต้องเลือกเองตรงนี้นะครับผมนี้ ตอนขับมานี่ผมมีความรู้สึกว่าการเชื่อมต่อ Android Auto อะไรต่างๆทำได้ง่ายดายนะครับเสียบ ช่องต่อ USB ก็สามารถรับรู้ได้แล้วคือรุ่นก่อนหน้าเนี่ยเขามีข่าวว่าเอ๊ะยังไม่ได้อัปเดตอะไรระบบอะไรหรือเปล่าทำให้การเชื่อมต่อ Android Auto อาจจะใช้เวลานิดนึงแต่พอเป็นรุ่นล่าสุดประกอบในประเทศเขาก็อัปเดตให้ใช้งานได้สะดวกขึ้นอีกหนึ่งความคุ้มค่าของรุ่น Pro นะครับที่ผมบอกไปแล้วนอกจากระยะทางที่วิ่งได้เท่ากับรุ่น Top Ultra นะครับผมนั่นคือการติดตั้ง Sunroof มาให้นะฮะคือปกติเขาไม่น่าจะมีให้นะแต่นี้เราลองเปิดใช้งานดูหน่อยนะเปิดปิดด้วยไฟฟ้านะฮะ แล้วไม่ใช่แค่เหมือนรถสัญชาติญี่ปุ่นนะฮะว่าปกติรถสัญชาติญี่ปุ่นหรือว่าบางหลายรุ่นเนี่ยเขาจะเหมือนเปิดรับวิวแล้วก็แสงแดดแต่ไม่สามารถเปิดรับลมได้แต่นี่เขาเปิดได้จริงๆนะครับผมเปิดได้กว้างแบบนี้นะครับผมแล้วก็มีม่านมาให้นะหรือว่าถ้าจะปิดก็ปิดเข้ามาได้ เป็นอุปกรณ์ที่ รถยนต์สัญชาติจีนเขามีกันนะฮะซันรูฟแบบนี้ เราปิดม่านมีม่านมาให้ด้วยนะฮะไม่ต้องทนร้อนนะฮะ ตอนนี้เราก็มาเริ่มขับกันจริงแล้วนะครับสำหรับ ORA Good Cat รุ่นประกอบในประเทศนะครับผมก็ทบทวนอีกทีนะครับว่ารุ่น Pro นี้เขาก็ใช้มอเตอร์กำลังสูงสุด 143 แรงม้านะครับผมเรียกว่าไม่มากไม่น้อยนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่โหมด normal นะครับการขับขี่โดยรวมนี่ผมรู้สึกว่าเบื้องต้นเนี่ยเน้นความไหลลื่นดีนะฮะไม่ได้แบบแรงหวือหวาเหมือนรุ่น GT แต่ว่าก็มีความไหลลื่นดีนะครับผม หลังจากนั้นก็เรื่องของพวงมาลัยก็น้ำหนัก ค่อนข้างเบานะฮะแต่เขาก็มีความหนักแน่นแล้วก็การตอบสนองเนี่ยค่อนข้างจะเบาๆอยู่นิดนึงตามสไตล์รถยนต์สัญชาติจีนนะครับแต่ว่าถือว่าการขับขี่ทำได้ดีทีเดียว ช่วงล่างก็กลางๆนะครับในช่วงที่ใช้ความเร็วค่อนข้างต่ำนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองกดคันเร่งดูครับลองคิกดาวสักนิดนะฮะ สังเกตว่าอัตราเร่งก็ไม่ได้มาแบบหลังติดเบาะอะไรนะฮะแต่มาต่อเนื่อง แป๊บเดียวก็เกิน100แล้วนะฮะแล้วก็ แต่ผมอยากชมเชยเลยว่ารุ่นไฟฟ้าเนี่ยจุดเด่นคือความเงียบของห้องโดยสารนะแม้ขับที่101นี่ก็เงียบดีทีเดียวนะครับผม การขับขี่โดยรวมนี่ผมว่าทัศนวิสัยดีนะครับคือข้อดีของรถที่มีหลังคาค่อนข้างสูงแล้วก็กระจกด้านหน้าค่อนข้างใหญ่นะครับก็ลักษณะแบบนี้ถือว่าน่าจะชื่นชอบของใครหลายคนขับในเมืองก็ดีนะครับหรือว่าขับทั่วไปแบบนี้ผมว่าอัตราเร่งน่าจะเหลือเฟือทีเดียวนะครับผมลองเร่งอีกทีนะครับ ดีมากเลยนะการเบรกก็หน่วงความเร็วได้ดีนะครับนี่ เสียงต่างๆเสียงยางนี่เขาก็ใช้ยางของยี่ห้อ GT นะครับผม เสียงยางเขาเรียกว่าจะดังอยู่เล็กน้อยแต่ก็ไม่น่าเกลียดเกินไปคือไม่ใช่ยางที่เน้นความประหยัดเต็มตัวนะครับ อันนี้ผมจะลองดูว่าถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนโหมดการขับขี่เราต้องมากดที่จอตรงกลางแล้วเขียนว่าผู้ช่วยการใช้พลังงานนะครับผม ในกดตอนนี้เราอยู่โหมดปกติแต่ลองมาสปอร์ตบ้างเอ๊ะสปอร์ตเขาจะเป็นยังไงเนี่ยคือลักษณะนี้ไม่รู้แต่พอลองกดคันเร่งดูนะ ก็ยังส่งกำลังแบบไหลลื่นต่อเนื่องนะฮะไม่หวือหวานะฮะแต่ว่าก็ มีความดุดันเพิ่มขึ้นเหมือนกันสมกับโหมดสปอร์ตนี่ก็เป็นหนึ่งในคุณสมบัติเด่นของรถไฟฟ้านะครับคือแต่ละโหมดเนี่ยเขาจะมีความแตกต่างอย่างชัดเจนโดยเฉพาะอัตราเร่งแล้วก็การเร่งอะไรต่างๆนะครับช่วงล่างผมว่ายังรองรับได้ดีนะฮะถ้าความเร็วประมาณ100หรือเมื่อกี้เราขับกันมาความเร็วประมาณ120ยังรับได้อยู่นะฮะ แต่ว่าพอเราทดสอบช่วงความเร็วปลายเนี่ยประมาณ150เนี่ยหรือว่าทางโค้งอะไรต่างๆ ก็จะมีเรื่องของความนุ่มของช่วงล่างอยู่บ้างนะฮะแต่ว่าโดยรวมยังบังคับได้ดีนะฮะการเร่งการอะไรต่างๆก็ถือว่ายังมั่นใจได้ทีนี้เรามาลองโหมดประหยัดกันบ้างนะฮะว่าถ้ารถไฟฟ้าเนี่ยประหยัดเขาจะเป็นยังไงนะครับผม การประหยัดนี้เครื่องยนต์ก็จะตอบสนองค่อยเป็นค่อยไปนะครับผม ผมรู้สึกว่าการถอนคันเร่ง ไม่ค่อยหน่วงมากเท่าไหร่นะฮะนี่คือเป็นหนึ่งในคุณสมบัติเด่นของรถไฟฟ้าคือว่าถ้าเราถอนเท้าแล้วเนี่ยหรือว่าเหยียบเบรกแล้วเนี่ยเขาจะมีการเรียกว่า generate ไฟฟ้ามาใช้คืนด้วยนะครับผมก็ถือว่าทำได้ดีในโหมดนี้นะครับจุดเด่นของรถไฟฟ้านี่ก็หนีไม่พ้นว่าการอัตราเร่งยืดหยุ่นหรือออกตัวความเร็วต่ำเนี่ยแป๊บเดียวนะไป100เมื่อกี้เราตามกันที่ 60 ใช่ไหมกดคันเร่งไปนิ่มๆเนี่ยก็ขึ้นมาถึง101แล้วก็แซงได้สบายๆนะฮะ ก็ถึงแม้ตัวเลขอาจจะไม่หวือหวาที่ 143 แรงม้า แต่ว่าผมว่าอัตราเร่งเหลือเฟือดีทีเดียวสำหรับ ORA Good Cat นะครับรุ่นประกอบในประเทศแม้จะใช้แบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนฟอสเฟตก็ตาม แต่ว่านี่ก็เป็นความคุ้มค่าที่ขับได้ไกลและสมรรถนะดีไม่เปลี่ยนแปลงนะครับสำหรับ ORA Good Cat รุ่นนี้ครับ ระบบความปลอดภัยหรือระบบช่วยเหลือการขับขี่ของรุ่น Pro แม้เป็นรุ่นพื้นฐาน แต่ว่าเขาก็ให้ระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆมาค่อนข้างครบเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นระบบ Cruise Control แปรผันความเร็วระบบรักษาตัวรถให้อยู่กลางเลน หรือว่าระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนโดยไม่เจตนาอะไรต่างๆ เหล่านี้เนี่ยปกติรุ่นพื้นฐานไม่ค่อยมีกัน แต่รุ่นนี้เขาให้มาครบแล้วนะครับผมก็ถือเป็นเรื่องของการใช้งานที่ผมถือว่ายิ่งเพิ่มความคุ้มค่าได้มากๆ อย่างที่ผมบอกว่าเรื่องระยะทางการขับขี่ที่มากไม่แพ้รุ่นท็อป Ultra ก็ตามนะครับผมแล้วก็รูปทรงโดยรวมก็ไม่ห่างกันมากเท่าไหร่รวมถึงระบบความปลอดภัยแล้วก็ระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆอย่างที่เห็นนะครับระบบนี้กำลังทำงานกันอยู่นะครับผมก็มีมาให้ด้วยแม้เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับราคาเขาอยู่ที่ 799,000 บาทก็ถือว่าราคาย่อมเยาลงนะครับหรือว่าได้คุณสมบัติหลายอย่างที่ผมว่าคุ้มค่ามากกว่าเดิมสำหรับผู้ที่มีงบประมาณจำกัด หรือว่าอยากจะมีรถไฟฟ้าราคาที่ไม่แพงเกินไป ผมว่ารุ่น Pro เนี่ยผมอยากจะฟันธงได้เลยว่าความคุ้มค่าอยู่ที่รุ่นนี้แหละครับรุ่น Pro ของ ORA Good Cat ประกอบในประเทศครับผม โอเคครับนี่ก็เป็นการ มาทดลองขับกันสั้นๆสำหรับ ORA Good Cat รุ่นประกอบในประเทศนะครับผมการขับขี่นี่ผมบอกได้เลยว่าทำได้ดีไม่แพ้รุ่นนำเข้านะครับผมแล้วก็อย่างที่อยากจะเน้นย้ำอีกรอบหนึ่งคือความคุ้มค่าของรุ่น Pro นะครับขับได้ไกลดีจริงๆแล้วขับจากที่ศูนย์ของ Great Wall Motor ที่ถนนรามอินทรานะครับมาที่ตรงนี้แถวสระบุรีหรือเรามีการขับขี่ที่ขับขี่บนการจราจรทั่วไปความเร็วช้าบ้างตามสไตล์ระยะทางของไฟฟ้าคันนี้ที่เหลืออยู่นะครับลดลงตามเลขกิโลเนี่ยใกล้เคียงกันจริงๆนะครับระยะทางจริงนี่ประมาณตาม Google Map ประมาณ 105 กิโลแต่คันนี้ไฟฟ้าเนี่ยระยะทางของระบบไฟฟ้ารถยนต์คันนี้ลดไปประมาณ 110 115 ผมถือว่าเป็นสิ่งที่ยังรับได้และถือว่าดีทีเดียวสำหรับการประหยัดพลังงานไฟฟ้าของรถยนต์คันนี้นะครับผมงั้นผมบอกว่าถ้าท่านขับขี่ทั่วไปมีความเร็วบ้างบนทางด่วนหรือทางไกลอะไรต่างๆผมว่าอัตราการสิ้นเปลืองพลังงานไฟฟ้าของรถยนต์คันนี้ดีมากๆเลยทีเดียวแม้จะใช้แบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนฟอสเฟตก็ตามแต่ว่าเขาขับได้ไกลอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ 480 กิโลเมตรแล้วก็การประหยัดพลังงานที่ดีสมรรถนะที่ดีเร่งแซงได้เหลือเฟือมีโหมดการขับขี่มากมายแบบนี้ผมว่านี่แหละครับรุ่นพื้นฐานแต่ว่าให้มาจัดเต็มและน่าพอใจมากของ ORA Good Cat รุ่น Pro ครับ นะครับหลังจากที่เราไป review รุ่นเริ่มต้นคือรุ่น Pro กันแล้วทั้งภายนอกภายในและการขับขี่แล้วนะครับแน่นอนว่าเขามีรุ่นท็อปอีกรุ่นหนึ่งนั่นคือรุ่น Ultra ที่อยู่ข้างๆผมนะครับแม้สีสันหรือรูปทรงเขาจะเหมือนไม่ต่างจากรุ่น Pro มากแต่เขาก็มีออปชันหลายอย่างที่แตกต่างกันนะครับโดยเฉพาะออปชันที่เรียกได้ว่าระบบ V2L หรือว่า Vehicle to Load นะครับจะมีเฉพาะรุ่น Ultra รวมถึงรุ่น GT เท่านั้นนะครับผมพอมีระบบแล้วเนี่ยคุณสามารถที่จะจ่ายไฟฟ้าสู่ภายนอกได้มันจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าหรืออะไรต่างๆโยนหรือว่าจะเป็นคันที่เห็นอยู่นะครับเขาจะมีระบบกางเต็นท์ได้เลยนะครับลักษณะกางเต็นท์เนี่ยก็คือว่าคุณสามารถเปิดแอร์ของรถไฟฟ้าได้ครับเพราะเราไม่ได้มีเครื่องยนต์เหมือนเครื่องยนต์สันดาปใช่ไหมเราสามารถเปิดแอร์แล้วก็ทำความเย็นไปถึงเต็นท์ข้างหลังก็ได้นะใครที่มีไลฟ์สไตล์หรือว่าชอบไปกางเต็นท์อยู่ข้างนอกเนี่ยแล้วกลัวร้อนเนี่ยเชื่อว่าแอร์ของรถเนี่ยสามารถแชร์ให้กับไลฟ์สไตล์ของคุณได้อย่างแน่นอนนะครับผมส่วนเรื่องของจุดชาร์จเนี่ยอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับอย่างที่เห็นนะครับปกติเขาจะใช้ในการชาร์จนะครับแต่ว่าพอเป็นการ Vehicle to Load แล้วคุณจะสามารถมีอุปกรณ์ที่เขาติดตั้งมาให้จากทาง Great Wall และ Ora นะครับก็เสียบเข้าไปตรงนี้ก็สามารถจ่ายไฟสู่ภายนอกได้ก็เป็นออปชันที่น่าสนใจมากนะครับผมนอกจากภายนอกเรื่อง Vehicle to Load แล้วเนี่ยก็ยังมีเรื่องของอุปกรณ์ภายในจะมีอะไรบ้างเรามาดูข้างในรถกันเลยครับ โอเคมาดูห้องโดยสารของรุ่น Top Ultra กันดูนะครับผมว่าการตกแต่งโดยรวมเนี่ยก็ยังใกล้เคียงกับรุ่น Pro นะครับการตกแต่งที่เน้นความเรียบง่ายแล้วก็สีสันเน้นความสบายตานะครับผมแต่ว่าอุปกรณ์ที่เพิ่มเข้ามาคือจุดชาร์จมือถือแบบไร้สายที่อยู่ตรงนี้นะครับคือเดิมจุดนี้เนี่ยเขาจะเป็นตำแหน่งของแป้นเกียร์นะครับผมพอแป้นเกียร์นี้ปุ่มเขาหายไปก็เป็นที่ชาร์จมือถือแทนนะครับผมแล้วก็การใช้งานต่างในตรงนี้เดิมจะเป็นระบบเกียร์เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเบรกมืออะไรต่างๆเบรกมือไฟฟ้านะครับก็ต้องปรับอยู่ที่หน้าจอแทนนะครับผมทีนี้ผมว่าเดิมเป็นแป้นเกียร์แล้วเกียร์ไปอยู่ไหนเกียร์อยู่ตรงนี้นะฮะจะเป็นก้านคันเกียร์แทนเป็นสิ่งที่เพิ่งมีมาในรุ่นประกอบในประเทศนะครับผมว่าเป็นข้อดีเหมือนกันนะฮะคือจะดูคล้ายกับรถยนต์ Mercedes-Benz นะครับผมซันรูฟมีให้ทุกรุ่นย่อยนะฮะรุ่น Pro ที่เราบอกไปแล้วว่าก็มีซันรูฟให้เช่นกันปุ่มตรงนี้เหมือนเดิมนะฮะยังมีเหมือนเดิมแต่ว่าหลายจุดก็ต้องว่าเขาไปย้ายไปอยู่ในหน้าจอนะครับผมการเชื่อมต่อต่าง Android Auto ก็เชื่อมต่อไม่ยากแล้วแต่มีจุดสังเกตอยู่หนึ่งอย่างหนึ่งนะฮะว่าถ้าใช้งานระบบปรับอากาศเนี่ยเขาบอกว่าระบบ Vehicle to Load หรือ V2L เนี่ยถ้าเสียบใช้งานแบบจ่ายไฟฟ้าสู่ภายนอกอยู่นะฮะระบบปรับอากาศของตัวรถจะตัดการทำงานคือไม่สามารถใช้งานพร้อมกันได้แต่ว่าเขาอาจจะเป็นระบบเพื่อการเซฟระบบไฟฟ้าก็ได้ทำให้ระบบ Vehicle to Load V2L กับเครื่องปรับอากาศเนี่ยใช้งานพร้อมกันไม่ได้ก็เป็นจุดสังเกตที่ต้องระวังสำหรับ ORA Good Cat รุ่นประกอบในประเทศครับ โอเคครับอย่างที่เห็นนะว่านี่ก็เป็น อรรถประโยชน์ที่หลากหลายขึ้นนะครับสำหรับรถไฟฟ้าโดยเฉพาะรถไฟฟ้าของ ORA Good Cat คันนี้นะครับคุณจะตั้งเป็นเต็นท์ก็ได้หรือว่าจะต่อไฟฟ้าใช้งานอุปกรณ์ไฟฟ้าภายนอกก็ได้ในสถานที่ภายนอกนะครับก็เป็นการเพิ่มอรรถประโยชน์ที่ไม่เหมือนใครและที่เครื่องยนต์สันดาปเนี่ยทำไม่ได้นะครับนี่คือรถไฟฟ้าประสิทธิภาพสูงหลายรุ่นนะครับรุ่น Pro ที่เราทดสอบรุ่นพื้นฐานขับได้ไกล 480 กิโลเมตรออปชั่นก็ถือว่าให้มาเพียงพอทีเดียวหรือจะว่าจัดเต็มกับรุ่น Ultra ขับไกลเท่ากันแต่มีออปชันมากกว่ารวมถึงระบบช่วยเหลือการขับขี่หรือว่าระบบถอยช่วยถอยเนี่ย50 เมตร ก็เป็นที่เด็ดของ Great Wall Motor เขาก็มีให้ในรุ่น Ultra นะครับผมหรือว่าจะตัวแรงอย่าง GT ใครชอบความแรงก็มีให้เช่นกันนะครับเป็นอรรถประโยชน์ที่หลากหลายและการใช้งานที่ดีมากๆสำหรับ ORA Good Cat คันนี้ เป็นหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าที่เราเชื่อว่าไม่ควรพลาดอย่างยิ่งครับ